เอโย what's up ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ KA React ครับผมรายการที่จะมา Reaction Rapper หน้าใหม่ พร้อมกับแสดงความคิดเห็นจากผมเองครับ KA ครับผม อี พี นี้ อี พี ที่ ยี่สิบสาม แล้วครับ มาลุยกันต่ออีเมลต่อไปเลยครับผม Lil Sharky สวัสดีครับพี่ผม เอ เค เอ Lil Sharky ครับ ชื่อเล่นชื่อเก่งครับผม ผมมีเพลงอยากให้พี่ฟัง ผมตามมาจากสตอรี่ใน ไอ จี ครับ ลิงก์เพลงผมครับ แค่เคยเป็นตัวจริง เป็นหนึ่งในเพลงจากอัลบั้มแรกของผมครับ โอเค เพลงแค่เคยเป็นตัวจริงนะ โอเคครับ ก่อนไปฟังเพลงกันครับผมสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องของเรานะครับ สามารถกดสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกกับช่องเราได้ที่ตรงนี้เลย เวลาคอมเมนต์ในช่องเราก็จะมีมงกุฎเท่ๆอยู่หลังชื่อด้วยนะ ยิ่งอยู่ด้วยกันนานเท่าไหร่ มงกุฎก็ยิ่งเท่ขึ้นไปเท่านั้น โคตรคูลเลย และยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายให้กับสมาชิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้อง Discord ที่พวกเราจะได้คุยกัน หรือการได้ฟังเพลงของตัวเองก่อนใครในรายการ KA React ครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ช่วยกันเข้ามาสนับสนุน แล้วเจอกันใน KA House ครับ มา ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเพลง Lil Sharky แค่เคยเป็นตัวจริง น้องเก่งใช่ไหม Breaking Sad นี่คือชื่ออัลบั้มใช่ไหมครับผม จัดไปครับ แค่เคยเป็นตัวจริง Let's go อืม
เหนื่อยเหลือเกินที่ต้องทนอยู่กับความรู้สึกที่มันเนื้อวกแล้วก็วนแต่มันเหนื่อยเหลือเกินที่ฉันต้องมาทนฉันเพียงแค่อยากจะหนีให้มันไปให้มันพ้นแต่เหมือนพยายามจะไม่วิ่งเข้ามาวนรู้ไปไม่ได้มันจะซ้อมมันได้ก็ฉันพยายามที่จะขึ้นไปที่หนึ่งแต่ดูเหมือนว่าเธอมีเขามีอีกคนจากไปที่รักฉันเลยกลายเป็นที่อื่นไม่มีที่สองฉันเลยกลายเป็นที่โลคิดว่าฉันฝันเพียงตบหน้าฉันก็ตื่นพบกับความจริงที่ตัวเธอเป็นอีกคน
อ๋อ
You look happy now when I know you're by your side.
อืม
ฉันก็คงต้องไปแม้ว่าต้องร้องไห้เสียใจเท่าใดแค่เคยเป็นตัวจริงที่เคยอยู่ข้างๆ your side ได้เมื่อเธอก็ไปแล้วตัวฉันต้องทำเช่นไร
อ๋ออ๋อ
และมันก็คงเป็นแผนที่ตัวเธอได้วางเอาไว้ให้ฉันได้ลงเข้าไปสุดท้ายฉันเป็น นเสียใจ Whoa, Leave me alone baby go what you want You ไม่ไม่เคยไม่ได้เป็นไม่ได้ซ้อมเพราะเธอก็คือไม่เป็นเลยที่หนึ่งฉันไม่ได้พักไม่ได้เพียงแค่สำรอง
อ๋อ
I know ฉันเลยฟังเพลงของพี่โตให้มันตอกย้ำความรู้สึกที่มันโง่ว่าจะไปรักใครยังไงในตอนนี้ฉันเหนื่อยที่จะไปรักใครสักคน I need take it drugs บอกกับเพื่อนเพื่อนในฉันจะ
อืม
make it มาแม้ว่าเธอเจ็บพอให้เธอกับคนอื่นเอ้ยผมไม่แค่เมาไปอีกวันมันในเวลา I'm gonna let you go และผมไม่เป็นยังไง baby girl you know uh, I'm gonna let you go uh, I'm gonna let you go.
อ๋อ
You look happy now when I know you're by your side. Whoa, ฉันคงต้องไป แม้ว่าต้องร้องไห้เสียใจเท่าใดแค่เคยเป็นตัวจริง ที่เคยอยู่ข้างๆ your side ได้เธอก็ไป แล้วตัวฉันต้องทำเช่นไร ฉันเองก็คงต้องไป ไม่มีคำบอกลาใด
ใจใจ
ๆรอยแผลที่เธอฝากไว้ จะฝังลึกอย่างนี้ต่อไป You look happy now when I know you're by your side. ฉันคงต้องไป แม้ว่าต้องร้องไห้เสียใจเท่าใดแค่เคยเป็นตัวจริง ที่เคยอยู่ข้างๆ your side ได้เธอก็ไป แล้วตัวฉันต้องทำเช่นไร
วโอ จบแล้วครับ ก็ความรู้สึกแรกหลังจากฟังจบ ก็ชิลดีนะ เออ เพลงดีนะ แอบรู้สึกแบบว่ามีความสไตล์แบบคล้ายๆไทยเหมือนกันอืมๆเดี๋ยวขอไปดูเนื้อเพลงดีๆอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวมา recap กันครับ Let's go โอเค Lil Sharky แค่เคยเป็นตัวจริง ก็จริงๆแล้วเพลงดีนะ เพลงแบบฟังแบบเพลินๆมากเลย แต่แบบว่าพี่เต้อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้แบบว่า ติดแบบว่าบาง flow อ่ะมันมีความนึกถึงไทยมากๆเลยที่ตอนที่แบบเราเร่ง flow ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่รู้เป็นข้อดีหรือข้อเสียแฮะ ซึ่งมันก็เป็น flow ที่ดูดีนะ อืม แต่แบบอีกความรู้สึกหนึ่งก็ทำให้เรานึกถึงไทยโดยที่แบบว่าหลับตาฟังกันนึกถึงเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้มันจะเป็นข้อดีหรือข้อเสียเหมือนกัน อืม แต่จริงๆแล้วอ่ะเพลงอ่ะโดยรวมเขียนมาดูดีนะ คือแบบฟังแล้วแบบว่าสามารถรับรู้ได้เลยว่าเหมือนแบบเขียนมาจากประสบการณ์จริงๆอะไรเงี้ย เออ ซึ่งก็เออ ก็ ก็ I can feel you bro อะไรเงี้ย แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าพี่เต้ติดคือเรื่อง beat ครับ ไม่ใช่ beat ไม่ดีนะ จริงๆแล้ว beat มัน chill ดีอะแต่แค่แบบอยากให้เพิ่มท่อนส่ง ท่อน drop ท่อนที่แบบว่าเน้น flow ที่เราแบบว่ามันแบบมันแปลกแตกต่างไปจากเดิมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริง ๆ แล้วถ้าเกิดมันมีท่อนพวกนั้นอะมันจะดีมากเลยเว้ย มันแค่แบบว่าตอนนี้มันแบบมันดูนิ่งไปเฉยๆอะ beat อะอืม ซึ่งมันไม่ใช่ไม่ดีนะ ซึ่งแบบว่าจริง ๆ แล้ว beat มันก็ chill ดีมากแล้วแหละ แต่แค่แบบว่าถ้าเกิดมีท่อนส่งเพิ่มท่อนส่งท่อนท่อนรับท่อนแบบ drop อะไรนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เพลงดูมีมิติมากขึ้น บวกกับแบบว่าฟังแล้วแบบไม่ได้นิ่งเป็นกราฟ นิ่ง ๆ ไปตลอดอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ Lil Sharky เนี่ยเริ่มมาดีทำมาดีเลย แต่อยากให้แบบว่าลองฝึกเพิ่มเกี่ยวกับการ project เสียงตัวเองดู อืมทำให้เสียงมันแข็งแรงขึ้น อืมแข็งแรงขึ้น แล้วก็ลองไปแบบว่าค้นหาความเป็นตัวเองดู อืม จริง ๆ แล้วน้ำเสียงเราเป็นคนที่มีน้ำเสียงน่าสนใจนะ อืม ขึ้นเพลงมาเรามีความน้ำเสียงแบบว่า ค่อนข้างจะอินดี้อินดี้นิดนึงในความรู้สึกพี่เต้อะอืม ซึ่งมันดูดีเว้ย มันมีความแบบ มันมีความแบบนักร้องแบบแบบอีกสายนึงอ่ะ เออ ซึ่งดูดีแล้วพอเราแบบจับ flow อะไรแบบเนี้ย จับสไตล์แบบเนี้ยมา mix กันอะไรอย่างเงี้ย มันได้แบบมันได้อีกรูปแบบหนึ่งอืม ซึ่งลองแบบว่าลองไปจับ ลองไปหาดู อืม ตรงนี้พี่เต้ไม่รู้ว่าการหาตัวตนของตัวเองอะมันแล้วแต่คนเลยเว้ย อย่างพี่เต้ก็แค่แบบว่าก็แค่แรปใช่ปะล่ะ แต่ของเราเป็นแบบสายร้องนิดนึงอะพี่เต้ว่าอาจจะต้องลองฝึกหลาย ๆ รูปแบบดูจากหลาย ๆ คนอะไรเงี้ย จากแบบว่านักร้องหลาย ๆ คนที่เราฟังอะไรเงี้ย อืม อาจจะช่วยได้ ที่เหลือก็แล้วแต่สัญชาตญาณเหมือนกัน อืม ปล่อยไปตามสัญชาตญาณเลย feeling เรามันแบบมันพาไปยังไง เราก็ส่งไปอย่างนั้นเลยครับ อืม Lil Sharky ก็คงเท่านี้แหละ จริง ๆ แล้วก็เป็นเพลงที่ดี แต่แค่อาจจะขาดมิติไปนิดนึง ลองไปทำการบ้านกับเรื่องพวกนี้ดูครับผมสำหรับใครที่อยากส่งเพลงมาให้ผมฟังแบบนี้นะครับ ผมส่งมาได้ที่อีเมลด้านล่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบไว้ใน description ด้วยครับผมจะไล่ทำตามคิวไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ อี พี ต่อไปจะเป็นใคร รอดูกันครับผม แล้วเจอกัน บุย